ดีค่ะ กัญญาวันเดชรัตนประกรณ์สายงาน Venue Management บริษัท NCC M&D ค่ะ ได้ฉีดวัคซีน เนื่องจากเป็นสถานที่หน่วยความร่วมมือบริการฉีดวัคซีน และเป็นสถานที่เสี่ยง ได้รับการฉีดวัคซีนไปเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมค่ะ อาการหลังฉีดนะคะ เจ้าหน้าที่ให้นั่งพัก 30 นาทีนะคะ เพื่อสังเกตอาการนะคะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่พบอาการผิดปกตินะคะ แต่พอในช่วงเย็นเองเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกว่าชาที่นิ้วนะคะ ปลายนิ้วนะคะ 2 นิ้ว แล้วก็ในอาการดังกล่าวเนี่ยภายใน 2 วันก็จะหายเป็นปกติดีนะคะ อยากฝากเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ชาว NCC มารับการฉีดวัคซีนกันเถอะค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนให้เรียบร้อย แล้วก็พกบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ไปรับการฉีดยาวัคซีน เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะคะ เราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะ